สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟ
สบายดีพี่น้อง
ซี บดสกุลทุกคนนะพี่น้องมาพบกับซองอ่อนคือเก่าหนาใครก็เก่าเพิ่มเติมคือหนาใหญ่หนาเบียง
อ่อนหนาหนาหนาสะอ่อนกับหนาดีมความแตกต่างอยู่เนาะหนาเพิ่นอ้วนนะ
ใช่ พี่แมนเนี่ยเฮ้ย
กับแม่น
ใครถือมัน
อีใครอีกแล้ว
ได้ซื้อใหม่มาในกับผมลองกับผม อู้น่าคือใครได้ปะ
มันหนาคือไกลเดี๋ยวว่ามันว่ามันว่าหนาเพิ่นว่าใครเอฟซีเพิ่นเพิ่นตัดสินแล้ว
ไว้ใครเนาะพี่น้องพี่มาหรือว่าบ่ใคร บ่ได้ใครไปเลี้ยงว่าปฏิทีมื้อนี้เลาะทงเอ้ยแม่น <laughs> เอาพี่ว่าเถือกแล้วพี่น้องมื้อนี้ออกดงนะพี่น้องเนาะเลาะดง
ออกก็ได้ขืนดง
ขึ้นดง
ขึ้นดง
ออกดงนั่นแหละออกดง
<laughs> ซ้ำซ้ำพี่เกาะสะข้าม <laughs> สะข้ามเอาป่าสะข้ามเอาขึ้นแต่ป่าเลยเว้ย ขึ้นดงพี่น้อง
เอาสบายดีเลย
เรียนมันคืออาจ
มีดน้อยเฮาตัวนี้นะมันหายไปใส่ตัวหนึงนะอ่ะ
แม่แม่ แม่โอ้ยตาไม่ใช่นะ
ตัวน้อยนะ
บ่ฮู้เฮาบ่ได้เอาไป
ร้ายอยากจะกินมุกเหรอ
ได้เพี่ย
โอ้ยตาเนี่ย
อยู่เพี่ย
เดี๋ยวเอามีน้ำจันเริ่มใหม่ละ
มือแรงมาสิไปของเขา
มันหายไปแล้วกู
ตั้งเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วพี่น้องขึ้นดง แล้วก็คือมีเรื่องชาวดีมแล้วก็ มีเนาะแล้วก็พอยโอเนาะ
ไปรถเฮาได้หลุดไปรถลุงดอน
เออไปรถลุงดอนพอยโอไปไปนะสักที่ว่าขี่รถพอยโอเนาะแต่ขี่รถพอใหญ่ดอน
กูติดงานแท้
อ้ายพี่น้องมันนะพี่มาไข่นะพ่อให้นะยังคอยทั้งใดโรงเรียนจะเปิด อยากคบเขาโรงเรียนเร็ว เนาะ อืดพี่น้องนะนานพักกูไม่นานพักออกแล้วน้ำพักเนี่ยสวนน้ำพักไก่เฮือนเขาแต่กระปูคือกัน ส่วนเราจะนิยมปลูกเนาะคนลาวนี่อยู่ในอันพวกเขตนอกๆเนี่ยก็จะจะปลูกผักกินเองเนาะถ้าอยู่ในเขตเมืองส่วนเราจะซื้อ นี่ อันนี้สวนผัก แม่ยายสวน นี่ สิเพิ่นกำลังถารถอวย
คุณนะแม่
ไปขึ้นขึ้น ขึ้น ตอนนี้ก็ฮอนแล้ว อู้ไม้ใหญ่ๆเกือบ
ฟาดหนาสะอ่อนตกใจหมด
เออ บ่ถ่า บ่ถ่าต้องดอนจอบทันผาลีแล้วกำลังเห็นนี่ไว้
โย่ของมันมาแบบบ่ตั้งใจนะมาแบบไม่รู้ตัวเลย
อืมไม่ไม่กับฟาดหนา
มาไม่กินข้าวนะ เมื่อไรอยู่เกี้ย
นี่เนาะ
ขาน่ะ
กินขาวได้พาพี่น้อง มาแล้วจ้ะ
ขาวเบีย
มาเด้อเฮ้ยเด้อกินข้าวนะ
เบียน่ะ
กินแหง กับ
แกง
แกงงัวเนี่ย
แกง
กินแหง
เนี่ยก็บ่บ่ถิ่มเนาะบ่เจาะ
เออไปแรงทีม
มาได้อพี่น้อง
ถิ่มลงไปก่อน
ชิ้นแห้งเด้อกับเตียบักกอกปลาแดก
เดี๋ยว
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
เขาเด้อพี่น้องให้หน้าใส่ดงปลา
เออ อีดง
มาเดินข่าวพี่น้อง
เตรียม
ก่อนออกละ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องนี่สิ้นแหงข่อยนี่
ไปหลับเด้อแม่เด้อ
เออเห็นบักเล็บแมวอยู่บอกมือมืออื่นบอกฉันบอกพวกมันละเล็บแมว
เตรียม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 
เออแม่ผมอย่างนี้
อ่ะมาสแตม
จะตีแม่
เตรียมเอ้ยมา
โอ๊ยโอ๊ย
พอได้อีก
ไปพี่น้อง
น้ำเกลือโบงนะ
อะไรบ่ใช่ลองมา ยองเอียนถามว่าไง
อ้าวเราบอกยายคนขับไปตัดไหมล่ะ
ได้ไหม
ข้างกระต่ายได้เกี่ยว
บูลำไหมงามแม่เนาะเดียวนะ
ไหมถ่ายนะ
อืม ก็ไม่ดูบ่
ตอนแถมว่าหอนนี่หอนตรงนี้เองบอกแม่นบอก
นี่จ้ะ
บ่ได้ฮอด
แม่นอยู่ผัว เอาคือแท้อยู่ผัวใต้เหรอ
อืม
ยิ้มดิเนี่ยพันหนึ่งแล้วมาโต๊ะอยู่ตรงนี้
ใบแม่
โอ้ย
ไอ้คิดว่าคือเหมือนขึ้นมาทางนี้
เออ
เดี๋ยวดึงอันตามบ้านนี้ไป
บ่หัวแต่น้ำมันดึงเนาะเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงไปนะเข้าบ่ได้ขึ้นมาทางนี้นะเช้าเขาถึงว่าเขาเขาอยู่ผัว
กันกับหูอยู่หมายถึงว่าเด้งเป็นพันมานะตรงหาที่แม่นั่นเหาะเทิงนี่ขึ้นมาหมายถึงว่าของโคน่ะเทิงนี่ขึ้นมาว่าแม่นบ่
ไอ้แหละคุ้มกับขาไม่ถึงสม ที่สมได้เลยนะพี่น้อง
มันคือบ่เป็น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 เหล้าเป็นเหล้าเนาะ
เด้เด้เห็นบ่นี่สร้างแข็ง
ออกแข็งแข็ง
แข็ง เต้าก็เอาเต้า เห็นไว้ก็บอกเด้อสิเอาเสียงซับ
นี่เนาะเห็นละ
บ่เรื่องเรื่องนี่ละว่ะนี่ละว่ะ เอาได้ได้
เอาได้
ดึงดึงอันอันอันมันลงดึง เลาะเลาะลงเนาะดึง
พี่ดอก
นี่นี่จับ
หาเหยาะเหล้าเวน
นี่ นี่เทียบนี่นี่
อ่ะนี่นี่
เห็นบ่นี่ เด้ เนี่ย
หูบ่หู
แต่มึงดูเกี่ย
แถวว่าหัวแห้งเลย
เอ้า
แซง
อ้าวมีดเลย เออโตโตโตเอาไว้เป็นกำก็ได้เวลานี่เราไปเลยก็มาตัด
มึงไม่อ่อน ไปไปไม่ไปปอกนะ ทำไมยังหน่อย
อ่ะมีหน่อยปอกก่อน
อยู่ในกระตา
ครับผิวกระตาแล้วกัน
มันอยู่ไหน
หลายๆอู้ที่แถวที่หลายๆนี่
มันเหยาะบ่ใหญ่แล้วบ่อ้าว
ไป
เรื่อง
แต่เราบ่เอาหรือเราบ่เห็นแล้วยางไม่ไหว
ยังไปซื้อ
เราไม่เอาหรือเราไม่เห็นนะ เราบ่เอาหรือเราไม่เห็นวะ มึงมาอ่อนเลยสิปอก
โอ้มากันเลยพี่น้องเนี่ย บุกปลาบุกดงทำให้เราไปปอกก่อนเนี่ยปอกมาละ หับกระตือกระตาก่อน
ของของผัวนี่เรื่อง
ไม่ดูใช่ปะ
ไม่ดูได้หน้าบ่นี่นะ
บนเรือหรอกมีคนก็มาเอานะพี่น้อง เพียงตีบเอ้ยตาบอดไปเลย หอม หอม
ไม่เชื่อมันหลาย
หอมหอม ต้นไม้ทั้งคน
โอ้ยที่มันหน่อยโพด
จ้าถ้าขี้เมืองถ้าขี้มันอันนี้พี่นะ
หน่อยใหญ่ๆสูงๆก็บ่เห็นหรอก
โอเคเดี๋ยวเอาหน่อยนะ
เนาะ
เยอะ
เฮ้ยพี่น้อง
หน่อยหน่อยก็หน่อยก็เด้อ
น้ำอึดนะ
เลาะป่าเลาะดงนะจ๊ะ หาอยู่หากินอันมันแกงกระแสบนะพี่น้องเนาะ แกงสนู ออมสนูกระแสบคือกันเอาใส่ขี้เมงอีกแล้ว จ้ะ หน่อยหนึ่ง
ไงแล้วมันสิ
จ้ะ เอาใส่ขี้เมนอ่ะ ดึงเลย คือบอมีด
บ่อืมเอามาออก
ดาดาดา
เดี๋ยวอ่านก่อน
นี่อีเมลอ่ะอีเมลเอาอย่างอย่างนะเฮีย
หนอนยาวๆกับมุงมก
จ้ะใส่ขี้เมนอีกแล้ว ใหญ่บ่เกีย นี่ แล้วขี่มันใส่สุดมือดึงเลย
บ่ต้องนี่นี่ลงนี่ลงแล้วมันก็อันนี้โลด
เออก็ลิลง
นี่ลงแล้วมันก็หักกอกโลดมันถึงหอดหมองมันน่ะ
อ่าดึง
ไปดึงมันหักเอง
มาเอง
มันหน่อยจัง
<laughs> นี่พี่น้อง ดึงปอกปอกปอกอันนี้มันออก
เนี่ยพี่น้องดึงปอกๆมันก็ถอนขึ้นมา
นี่อะไรเนาะทำสีขี้ขานปอกพี่น้องเอ้ย อืม
ปอกแบบนี้มันสิพอวันใดดอกพูดเวลาไปปอกอันนั้นย่อยพุ่น
เออ
นี่ละสารเวลาซื้อเขาเจ้าว่ามันหน่อยมันหน่อยอย่าตีเขาบัด เวลาหา
เออ
อย่าตีเด้ออย่าตีแม่ค้าเขาเจ้ามันปอกยาก เพื่อสิได้กำหนึ่งบ่แม่นง่าย
ปอกปอกปอกพี่น้อง
เขาก็เมื่อหาแกงใส่เหล้าใส่เลิกก็ได้เนาะ
ตังกับเหล่างูอัน
คนละอันก็ สารก็ไข่ว่า
เนาะ
ได้บ่หลายบันไดแต่พอเขาไม่มีเนี่ยเหมือน
อ่าตะกตาตัดนี่
แล้วก็ปอกอีกได้พี่น้องเอ้ยเมื่อน้ำรถจังสิปอกน้ำทาง ตามใส่กระดูกมัน
อืมตัดเอาหน่อยๆแล้วก็เอาใส่กับตราเนาะอันนี้ก็ถิ่มพี่น้อง ใบมัน แล้วก็ยังสิได้เฮายังสิได้ปอกอีกอยู่
นี่ มีดบัวขาวนี่
มีหน่อยเขาก็จะ บ่หน่อยอยู่นึง นี่ขาวนะ
มีหวายอยู่ใช่ปะอีเหลือง
พี่น้อง
ก็เหล้าก็สิบ่มี
โอ้มีพันแปดสาจังบ่ขาว
เที่ยง เตรียมกันเด้อจ้ะ
เสียมนะ เด้ตัวหนาจ้ะ
โอ้ใหญ่แค่นี้
เอาไม้ส่องไฟเนาะ ไม้ยากระเพดอันเนี้ยคลามเหมาะบางตัวยาวๆแม่นบ่ล่ะ นี่พี่น้องก็หน่อไม้ นี่คือกอหน่อไม้ในดินเขาเองเนาะ ปลากอหน่อไม้ ยามหาอยู่หากินมันแหละแต่ละดูเนาะยามขุดกระปูก็ขุดกระปู ยามหาสอนหวกก็หาสอนหวกยามหาหน่อไม้ไร่ก็หาหน่อไม้ไร่ยามขุดจีนายก็ขุดจีนายแต่วันเบิดยามขุดจีนายก็ มาหลอกปอกสารปอกเรามันบางทีรถไถมากนะพี่น้องมันสิมีมันมีเข้าเจ้า เข้าเจ้าสิขึ้นมาปอกปอกอัน สารคือกัน นี่สักที พี่น้องอันนี้คือ
อันนี้คือปลาสารนะ
หน้าตา ปลาสามมันมีแต่เหนียวน้อยๆ
ได้ยังไงเนี่ย
จะเป็นอันนี้พี่น้อง อุปกรณ์เนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งก็ได้
ปลาสารปลาหวาย ทุกคนเขาขอเอาของเทียม
เสียงลมนะ
ไปค่ะเห็นไปแล้ว
ลอง ยิงต้องใส่สองมือเลยนะ มันต้องใส่สองมือเนาะ นี่ แล้วก็ตัดอันนี้มันออกพี่น้องตัดอันนี้มันออก แล้วก็ยังสิไปปอกอีกเทื่อนึงเนาะนี่ ไป เลาะต่อ พี่น้องหัวเขาจะปล่อยขึ้นมา เดี๋ยวนี้หอดยามเราดูปล่อยแล้วเด้พี่น้องลมเย็น เย็นนะพี่น้องนอนคือสิค่ะ โอ้ นี่กกใหม่ ได้เดิน เดินขมีข้างเนาะ โอ้ยไปพุบที่เพิ่นไว้แหละ ไปหาปอกสารต่อจ้า อุปกรณ์ของเราคือมีด ไว้ป้องกันตัวนะ พี่น้อง ผลงาน
พานางโอ้ยไปเขาเขาวะ
บอกแล้วว่าจะซื้อเขาจะเรียโตให้ว่า
ล้างจ้ะอู้มันเป็นล้างแต่ไม่หอม
มันก็มีอยู่ดอกของแล่นออกแล่นเขาพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าผลงานนี่ นี่สรุปผลงานในเรื่องแบบ
อ่ะ
จ้ะ
ว่า
แม่ปอกตัวนี้เอานี่ด้วย
มันลมๆหนาวๆอะคิดยะและเขาป่าเขาดงอะ
เดี๋ยวจะรู้ผลงาน เด้อู้มีเรื่องในเครื่องกระตาทั้งมะขาม เนี่ยมะขามกับอ้าว ดีพี่น้องนี่หอมผักหน้าว
อืมพี่น้องซื้อ
เด้สรุปผลงานแม่เลี้ยง
ของมากอะสิได้นอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งดูหาไว้เดี๋ยวเขียมให้
นี่
เดี๋ยวน้องท่านนี้
เดี๋ยวท่าน
ไปไว้ในถุงเอามาละ ในท้องเอามาได้เขียม
อืมแล้วยังแข็งๆอีกอยู่พี่น้องเอ้ยจะกินยังไง
ได้ไว้นะโอ้ ไว้หายหนวดไล่ประชา
อืม
หยอดใหญ่ๆมากเลยตอนนี้เด็กพี่น้อง
ไว้ก็มีอยู่
กี เอาไป
ก็จะเอาแข็งๆก็จะตัดเอาไปขายเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะว่าไว้อันสารยามนี้มันละอ่อนมาจังเนาะ
บอให้ยำนี่แล้วก็จะบอก
บ่แม่นคุณเดือนสี่โตเดือนหาผมมีหนอนทัน
เออฝนตกห้ามมันเด้
อันนี้นะ
มันไม่สนโลกขนาดเที่ย ปฏิมนอนเคยนอนดมเสือ
ว่าไปเขาไปเอามันปะ
เบิ่งหยอ
เอามันแล้วลุงโพมันหนึ่งปะ
อันเดียว
เสียเสียมน่ะ
ก็กระบอกไงนะ
อะไรเสียมได้ดิม
เด้นั่น
เสียมบัว
น้องดอน
เสียมสองดวงได้
เด้
เอาก็ถือเสียมเดียว
อ่าเห็นละ
เด้น้ำพอดี
แม่ก็กระบอกจักปีแล้วนะ
ปอกเมื่อ
ร้อยสองร้อย
แล้วก็แกงใส่หนูนะพี่น้องหมดแรง
สองร้อยปีแม่นะบอก
ดูว่าเกิดมา
แกงใส่หนู
เห็นโลดเลย
เออมีเรื่อง
บลูเบอร์รี่ป่าเราจะมาจอดเท่าอิง
ก่อนจะอีกเนี่ย
อืมอืม
หายพอเมื่อแวะเอาด้วยนะหันนะในบนทางลงเห็นไหมคะ
อืม
เอาเยอะ
เย่
ทางลงเดินเนี่ยเบ่ง
เล็บแมว
มองเลยแม่นะ
อืม
บอนี่ในเดินเนี่ยเบ่งเดี๋ยวมีอยู่
อืมเดี๋ยวมันมาไง
มันมีแต่ในถ้ำนะแม่ลองดู
เบี้ยเถอะนี่พี่น้องเขามาเบิ่งมันสวนลุงโพร
ใหญ่คือเห็นมันแตกอยู่มีหัวอยู่บ่ นี่เสียลุงดอน
มัน อันนี้มันเบี้ยเลย
อันนี้มันลุงโผล่เห็นเนาะ มีหัวอยู่เว้ย
นี่กับแม่ที่กันเนาะพี่น้อง
นี่
พญาโพเพิ่นปลูกมันสับปะแรง มันสับปะราง
โอ้นั่นน่ะก็มาขวดมันคอยเพิ่นได้นี่ได้หลายล้านเติบได้นี่
ไว้ละเลย
เดี๋ยวจักแซน
หลานแม่หัวใจอีก
บอกแล้วไอ้ดอนเราว่ามันมีมันหัวหน่อยนะของเราเราปลูกไว้น่ะ
มันตดแล้วอ่ะ
แล้วบอกเขาอยู่แล้วเจ้าว่าอยู่ทางไหนแล้วอ่ะ
มาคุดมันเมื่ออูกินนะพี่น้อง
อันนั้นไม่สุกดิบุญอ่ะ มันบ่แม่ที่
เมื่ออูกิน
ยิ้มไปคุดของเรา
จะเป็นคุดเอามัน เอาเมื่อ
อู้บ่กินหน่อยนึงก็
เมื่ออูกินพี่น้อง
หนึ่งเป็นน้ำตาลเอาเมื่อร้านมือแสบ
จะคือเว้นหัวมันนะคะ
จากหัวไปสิเมื่อไหร่ดอน
ละอ่อนเลย
นี่
แม่นบอกคือเสียงน้องสิ นั่นเด้ว่าอยู่ลุม
ช่วงมันต้นพญาโพ มันสำปะหลัง
มันต้นร้อยล้านพี่น้อง
เขาอยากเอาคุดท้ายบนเนาะ
มันสับปะรางมันต้น
เนี่ยแล้วเอาแล้วแล้วเอาพอย่างย่าง
มันต้นก็ต่างหาก
ฮันเดแบบนี้เขาก็เฮ็ดเป็นกันนั่นเลยของอ่านที่หัวมันจ้ะ
เสีย
มันเป็นเมนหัวมันที่
คือว่าแม่นหัวมัน
อะไรพูด
แล้ว
เอาคือ
เนี่ย
จับเอาไว้แห้ง
บอฮะละซับกันดึงขา
ใช่
เสียมัน
ใช่ ใจน้ำมัน แม่นไหมคะ
คุณเด็ก
ใช่
บัวน้อยๆนะ
โอ้ มัน
ฮักถึงจะฮัก
เดี๋ยวไม่ชุดสนัด
มันคือเป็นสีแดงว่ะ
เนี่ยก็มันที่นี่
สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้ถ้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนด้วยเด้อพี่น้อง ลืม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 จบคลิปพี่น้องมาจบอยู่มาจบอยู่ตรงไฮตรงหน้าแล้วพี่น้องก็มาใส่กับกับซุ่มสไลด์เนาะสำหรับนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย